สวัสดีครับ คุณครับทางหลัง จับป่ากันอยู่ครับ ยอสะดุ้งครับอุ้ย มื้อนี้ หาปลาอีกแล้วครับมื้อนี้ พาป่าครับพาป่า น้ำกำลังขุ่นครับป่ากำลังงอม มาครับมาเบิ่งน้ำกันครับ
ปลาคอกก๊อกปลาคอกก๊อก
ได้ปลาคอก๊อกครับ โตบาทนี่ ดงเด้งดงเด้งอยู่ครับปลา
พี่เด้ภาคนี่กบกบอยู่ภาคนี่ เขาเอาอยู่พี่ตัวไปอยู่พุ่นมันเทวสิกา
อ๋อโถ
เอาไปเลย แล้วยังใส่อันนั้นเราอยู่ เออเรายังกัดกระยกกระยังเราอยู่
หมานขนาดครับอุ้ย มีแต่ป่าครับ
โอ้ย แม่แล้วถึงได้ถึงเอาเข้าถึงเอาออก โอ้ย
ปลาเข้ากระดุ้งครับทางผู้
จะไปถ่ายทางสนุกคุณ ปลามาขึ้นมาเทิงละ ปลามาเลี้ยงขึ้นเทิง
ยังครับนี่
ปลาเสื่อม
โอ้ปลาเสื่อม
ปลาคุยลาม
ปลาขาว
ปลาคุยลาม
ปลาขี้ลามเนาะ
ครับปลาคุยลาม
โอ้ย
อ่า
โอ้ย เข้าของนะครับ ได้อยู่ครับ เอา
เอาซะ เอา
นี่แหละครับมองนี่ละปลาคออยู่
หนาว พูดทางเทิงหัว ขึ้นไปเทิงอีก
มันหลุดมือแน่นอน
โอ้
เห็นว่าใช่สะดุ้งนี่
ได้เรื่อยๆครับ ปลาขาว ปิ้งแซ่บครับปลาขาว ปิ้งกินเที่ยงเลย ได้หลายอยู่ครับอุ้ย หลายปลาครับ
ปลาจะเงี้ย
มึงอย่าบุมามึงอย่าบุมา
คือบ่ลงน้ำให้ได้เอ้ย
อยู่ใช้เฮนั่น โอ้กำแล้ว ไปกวนลูกหลานทางคุณ
เจ้าเอ้ยว่า
ดีตัวได้ปลาสูบเนาะ เมื่อระบบหมู่
บ่ทันงานนี่บ่ทัน
โอ้บ่จักเซียน
โอ้ยโถ
โอ้จะพาว่าพันธุ์ข้าวของเนาะ นี่ไง
โอ้ ปลาคอใหญ่
เริ่มเลย
บ่จักเซียนเพิ่นว่ะ
โอ้ยเข้าของแล้วครับ
ขนาดยังบ่เข้าห้องเลยบ่จักเซียนเพิ่นว่ะ
โอ้ มานขนาด คือฮอดกระปู
ปลาเล่นปลากำลังเล่น
โอ้ย
โอ้ปลาเข้าแล้วครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มม้วน
ปลาเริ่มแล่นแล้ว
ปลาเริ่มแล่นแล้วคนเริ่มกวน
มานมานมาน
อยู่กับเก่าบ่ได้ต้อง
มานขนาดครับ
ย้ายไปเรื่อยๆ กระดุมเลย
หลายเติบเลยได้ครับนี่ ได้หลายอยู่ครับ
มานมานมาน มานแล้วบอกโอ้
มานแล้วครับ
ย
ท่วงบ่ได้เนาะ
เออท่องมาได้
ห้ามท่วงซะเพิ่นถือตัว
คุณนายอีกวังหนึ่งโค้งหนึ่งครับ เป็นยังไง
ตักไปมันถือปลากระซังมัน
ตักเอาใบไม้ขึ้นเนาะ
ก็ให้วนให้ ดีจาน
ปลาพี่สัง
ปลาขาว
ปลาขาว
มาดีจาน
โอ้ยเฮ็ดเถอะนี่ ว่าเฮ็ดเอานี่ครับนี่ครับนี่
เด้ออยู่นี่นะ
หมานครับหมาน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 โอ้ย
มันมีได้เป็นปีว่าเราซื่อๆอยู่เนาะตะกี้นะ
อ๋อ มันมุดขี้ตมว่ะคันเขาย่างหลายนั่นหลายมันก็ขึ้นนี่ค่ะ
เออเฮากวนหันนะมาเราขึ้นเฮาวะ
เขาบอกฝั่งมาฝั่งนี้สิ มาฝั่งนี้นี่มันมีที่ตก ฝั่งนั้นมันแฟน
นั่นนั่นนั่
โอ้เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
น
โอ้ย
3 4
เราเป็นกองเชียร์ เพราะฝั่งนี้ได้อยู่ อันนั้นมันแฟนด้วย
เฮียโฮมคือเงียบแท้
อันเด็ดอันเด็ดเด็ดไป หนึ่ง อย่าตาเด็กน้อยเด้อป้าเด้อ
โอ้
โทษ
เข้าเรื่อยๆครับเข้าเรื่อยๆ
ได้จะข่อยกระโห้ได้ค่ะ
นั่น1 2
นี่ บัดละปลา
อ้าวสิข้าวหมดมา ไหน ก้อย ค่ะไปยายเขียวไปยายเจาะยายเขียวกับยายอันนี้
เห็นไหม
อุ้ย ทำไมไม่มีใส่หมวกสีเหลืองด้วยนะแบบนี้นะ
เดี๋ยวจะบอกหัวหน้าก่อน
หาผ้าพันโพอันโพกหัวสีเหลืองก็ได้
จะบอกหัวหน้าก่อน
ปลาขาวครับอุ้ย เครื่องข้องครับ ของมักใหญ่ด้วยครับนี่
ขนาดไม่ได้เหมือนเซียนได้ดีป่ะนะ ถ้าของเซียนขนาดไหนป่ะนะ
ย้อสะดุ้งครับ ได้เครื่องของ เบิ่งของ ของมักใหญ่ครับ
หนักแล้วหนักแล้ว สองแฮะ เป็นแยงหลายอยู่บ่มือนี้หลายอยู่
โอ้ยปลาถุงนี่ หลายครับหลาย ประมาณ3 โลพุ่นแหละครับ ปลาข้อ3ครับ
ก็ได้ปลาให้ยายเมื่อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้เนาะครับ
ลืมสร้างรถไฟแยงวัสนุกวะ
สวัสดีครับ